ไม้ที่เป็นซีรีส์ตัวใหม่ของทางลินหนิงนะคะ ก็คือตระกูล Axforce ใครที่กำลังมองหาไม้สายบุกหัวมีน้ำหนักนะคะ ก็เป็นตัว Axforce 30 นะคะ
ดู frame เนี่ยออกบล็อกเลยนะ คือกะว่าให้แน่นเลยอะ ก็เป็นไม้ที่บุกแล้วได้ต่อเนื่องดีนะ มันยกไม้ได้ไวอะ
สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาไม้อยู่นะคะ แล้วก็เลือกไม่ถูกดูรีวิวแล้วก็งงไปหมดไม่รู้ว่าจะเลือกยังไงดีนะคะ ก็ทักไลน์มาที่ @jongnow นะคะ เราจะมีทีมงานที่คอยให้คำปรึกษาช่วยคุณเลือกไม้ที่เหมาะกับตัวเอง แล้วก็ตีแบดได้สนุกมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
เริ่มยังสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แหวนนะคะ
พี่เปอร์ครับ
วันนี้นะคะพวกเราสองคนนะคะ ก็มาหยิบไม้ที่เป็นซีรีส์ตัวใหม่ของทางลินหนิงนะคะ ก็คือตระกูล Axforce ใครที่กำลังมองหาไม้สายบุกหัวมีน้ำหนักนะคะ ก็เรียกว่าหลายคนน่าจะชอบไม้สไตล์แบบนี้นะคะ ก็เป็นตัว Axforce 30 นะคะ เราเคยรีวิวตัว
ตัวใหม่
Axforce ตัวไหนไปแล้วบ้าง Canon
Canon Axforce 100 90 นิ้ว 90 Tiger Dragon 70
Axforce 190 New อ๋อ ค่ะ
60อ้าวหมดจะหมดแล้วเนี่ย
ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเนาะก็ราคาประมาณสัก
ใช่ใช่
2,090 บาท ก็คือตัว Axforce Canon
ใช่
ขยับขึ้นมาที่ตอนนี้มีจำหน่ายอยู่ก็คือตัว Axforce 30 นะคะแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นรุ่นท็อปๆและราคา
30
5-6 พันขึ้นไปนะคะ 7,000 เลยนะคะ ซึ่งราคาตัวนี้ Axforce 30 จะออกมาอยู่ที่ราคาประมาณ 2,500
90
ซึ่งมี 2 ตัวนะคะ ชื่อเดียวกันแต่ว่ามี 2 น้ำหนัก น้ำหนักแรกคือ 5U ที่แหวนถืออยู่นะคะ เป็นสีชมพู เรียกว่า X Light นะคะ ของพี่เปอร์ที่ถืออยู่คือ
ตัว Axforce 30 Strong ครับตัวนี้
X Strong นะคะ ก็เขาแบ่งมาเลยว่าถ้าผู้หญิงอยากจะเน้นไม้ตีสบายนะคะ ก็จะเป็นสีเป็นไง
สีสวย
แต่ตัวนี้พอมองแวบๆนะ เหมือนว่ามันเหมือนตัว Axforce 90 New อ่ะ มันมีแบบสีน้ำเงินตัดส้มด้วย คือถ้ามองแวบๆเลยอ่ะ
ดูไกลๆก็คล้ายนะ
ใช่ไหม
ใช่
ถ้ามองแวบๆเลย feeling จับทีแรกนะคะ ก็รู้เลยว่าตัวเนี้ยตีไม่ยาก เอา feeling จับนะ เบาๆนะคะ เบาๆ แล้วก็หัวมีน้ำหนักนิดนิดหน่อยประมาณแบบสัก300 แต่ตัวเนี้ยเป็นไง จับปุ๊บ
ตัวนี้จะ feel แบบหนักเลยอะรู้สึกหนักหนักนิดหนักนิดนิดอะมีน้ำหนักแล้วก็ดู frame เนี่ยเป็นแบบออกบล็อกเลยนะคือกะว่าให้แน่นเลยอะตีแน่นๆเลยอะ
ไหนขอลองจับหน่อยถ้า feeling เหมือนจับเนี่ยเหมือนว่ามันคล้ายๆ Axforce Canon เลยอะ 4U อะ
4U อะ
Axforce Canon 4U เลยคือแบบก็มีน้ำหนักอะแต่ไม่รู้ตอนตีจะเป็นยังไงนะคะ
ใช่
ซึ่งเทคโนโลยีที่เขาใส่มาจากตัวพวก Axforce ก็จะเป็นพวก Sonic Boom System นะคะ
ใช่
แล้วก็อันนี้เป็นคาร์บอน
ตัวนี้เป็นเกรดเริ่มต้นแต่ว่า
High carbon
คือดีอ่ะเขาเริ่มต้นของเขาคือของลีนิงก็คือดีแล้ว
ก้านจะเป็นก้าน 7.0
ใช่
ซึ่ง 4 ตัว สีชมพูเนี้ยเป็นก้านค่อนข้างอ่อนเลยอะ่ะก็คือถ้าสมมติใครที่ตี Axforce Cannon มาน้ำหนัก 5U ความแข็งของก้านเนี่ยมันจะใกล้เคียงกันเนาะมันก็จะคือตีไม่ยากสำหรับมือใหม่ คือไม่ต้องเค้นแรงเยอะสำหรับคนที่แบบเพิ่งเริ่มเข้าวงการมาแล้วแรงยังไม่เยอะก็อยากแนะนำให้เป็นไม้ก้านอ่อนไปก่อนนะคะ ซึ่งถ้าใครที่แบบยังไม่รู้ว่าเราจะเลือกก้านอ่อนก้านแข็งหรือเหมาะกับแบบไหนดี เราก็มีคลิปนะคะที่อยู่ใน Collection Room นะคะ รวมถึงในคลิป Member นะคะ ก็สามารถเข้ามาสมัครเป็น Member ของพวกเราได้ก็จะมีหลากหลายเรื่องราวที่เราเล่าแบบเจาะลึกกันไปเลยนะคะ ถึงที่ตัวนี้ก็เป็นก้าน 7.0 เหมือนกัน
ใช่แล้วตอนนี้ก้านจะออกกลางๆแล้วแล้วก็ตัวนี้น้ำหนัก 4U เนาะแล้วก็ตัวเนี้ยเขาว่าหัวมันจะหนักกว่าตัวนี้นิดๆแต่เดี๋ยวตีอ่ะเดี๋ยวจะบอกความแตกต่างให้
โอเค เดี๋ยวไปลองกัน สำหรับตัว Axforce 30 ตัว X Lite ตัวนี้นะคะสีชมพูในมุมมองหวานเนี่ยคือ feeling แรกเลยเบาสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มนะคะ หรือว่าน้องๆ หนูๆเนี่ยคิดว่าตัวเนี้ยน่าจะค่อนข้างเหมาะ แต่ว่าถ้าตีมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ คือแหวนใช้ตอนนี้เป็นไม้สาย speed 4U อยู่เนาะพอมาตีตัวเนี้ย 5U อ่ะรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นไม้บุกที่ยังเล่นหน้าได้อยู่ คล่องตัวในแดนหน้าได้อยู่ ลูกเซฟไม่ได้ต้องออกแรงเยอะ แต่ถามว่าลูกบุกเนี่ยไม่ได้พุ่งเท่ากับตัว 4U ก็อาจจะต้องใช้เหมือน speed ค่อนข้าง speed ของข้อมือความเร่งเข้าไปเพื่อจะทำให้ลูกเนี่ยมันพุ่งไปได้ดีนะคะ พอแหวนได้มาลองตีตัว 4U ตัวเนี้ย feeling แรกเลยอะก็บอกเลยว่าหนักจริงๆ แต่ว่าได้ speed ของลูกเวลาที่จะบุกหรือว่าจะทำเกมหรือว่าจะเป็นจะหวังผลน่ะตัว 4U อันเนี้ยจะมี speed ที่ค่อนข้างดีกว่า แต่ว่าถ้าตีไปนานๆเนี่ยมันก็อาจจะได้อยู่สักประมาณ 2-3 เกม ซึ่งตัวอันเนี้ยแน่นอนว่ามันก็เป็นไม้สายบุกเนาะก็ทำมาเพื่อบุกการ
อืมใช่
control อาจจะเต็ม 10 อาจจะให้อยู่ประมาณสัก 7.5 แต่ว่าเรื่องของลูกบุกใครที่ใช้ตัว Axforce Cannon อยู่แล้วนะคะ อยากจะได้ความหนักแน่นขึ้นมาอีกนะคะ ก็อาจจะขยับขึ้นมาเป็นตัวนี้ก็ได้นะคะ ในราคา 2,590 บาท แต่ถามว่า feeling แตกต่างจากตัวนี้มากไหมอาจจะแตกต่างไม่มาก แต่ว่าอันเนี้ยจะมีความดีดของตัวก้านดีกว่า Axforce Cannon นิดๆ
สำหรับพี่ตัวเนี้ยจะถ้าเทียบกับ Canon เลยเนี่ยหนักกว่าแต่ว่าถ้าเทียบกับ4อยู่ด้วยกันนะก็ต้องอาศัยก็ว่าต้องแลกมากับแรงที่อาจจะต้องมากกว่า Canon นิดนึงแต่ว่าลูกจะแน่นกว่า
ตัวนี้
ตัวนี้
ศูนย์
30 Lite ตัว Lite เนี่ยสีชมพูตัวเนี้ยถ้าพี่น้ำหนักมันจะเบาไปแล้วเวลาเซฟเนี่ยก็จะโอเคนะเซฟดาดเนี่ยสบายพอเวลาตบเนี่ยรู้สึกว่าต้องเค้นต้องให้แรงเยอะแต่ว่าคนที่เหมาะเนี่ยน่าจะเป็นมือใหม่ๆเนาะสาวๆที่แบบชอบเล่นหน้าก็ได้บุกหลังก็ยังได้อยู่โอเคอยู่ใช่
ออกไปตีหลังก็ได้เป็นคู่ผสมที่มีผู้ชายมาคุม
ใช่ถึงมันอาจจะแบบตบหวังผลในไม้สองไม้ตายไม่ได้เลยแต่ว่ามันก็เป็นไม้ที่บุกแล้วได้ต่อเนื่องดีนะมันยกไม้ได้ไวอะต้องเป็นจังหวะแบบนั้นมากกว่าคือจังหวะยกซ้ำยกอะไรพวกเนี้ยแต่ตบไม้เปี้ยงเดียวจอดเนี่ยน่าจะน่ายากตัวนี้
สำหรับแหวนนะคะ ตัว Axforce X Lite ตัวนี้นะคะ คือมันเป็น grip ที่ค่อนข้างเหมาะกับมือผู้หญิงแหวนจับเนี่ยค่อนข้างถนัดมือเมื่อเทียบกับตัว X Strong อันนี้มันจะค่อนข้างพอไม่ได้แกะ
หนาหน่อย
grip ข้างในออก มันจะค่อนข้างหนา แล้วจับมันอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าตัวนี้นะคะแต่ถ้าให้แหวนเลือก2ตัวนี้แหวนจะเลือกตัวไหนถ้าอยากได้ก้ำกึ่งอ่ะมันมีตัวที่มันก้ำกึ่งระหว่าง2ตัวไหมถ้ามีคือใช่เลย
ใช่ใช่ใช่ อืม
แต่ถ้ามี2ตัวนี้ให้เลือกก็อาจจะเทใจมาทางตัวนี้นะคะ
อ่า
อาจจะรู้สึกว่าตัว X Strong สนุกบุกสนุกกว่านะคะ ส่วนตัวนี้ก็แน่นอนเหมือนที่แหวนบอกไปสำหรับผู้ชายอาจจะไม่ค่อยถูกใจ เพราะว่าด้วยความที่ก้านอ่อนแล้วก็น้ำหนักเบานะคะ ก็แน่นอนว่าถ้าใครที่มีผู้ปกครองที่มีน้องๆ อยากจะเข้าวงการนะคะ เราชอบสีชมพูก็คงจะหนีไม่พ้น
ใช่
ตัวนี้
แล้วตีสบายเลยนะเอาจริงๆนะเนี่ยน้องๆหนูๆเนี่ยผู้หญิงเนี่ยตีสบายอะตัวเนี้ย
ด้วยกับวัสดุที่เขาให้มานะคะ
ใช่ใช่
แล้วก็ความคือการทำตัวสีอ่ะเหมือนว่ามันค่อนข้างละเอียดเลยนะไม่แพ้กับตัว
ใช่
top ของลินหนิงเลยนะคะ
ใช่อันนี้เขาก็พิถีพิถันด้วยนะเพราะว่าอย่างเช่นตัวชมพูเนี่ยเฟรมเขาจะเป็นแบบมนๆหน่อยออกมนๆหน่อย
เฟรมใกล้เคียงกันแต่ว่าตัวนี้จะมีเหมือนจะมีเหลี่ยม
เหลี่ยมนิดหน่อยให้เห็น
มีเหลี่ยมเหรอเวลาใช้แล้วจะมีเหลี่ยม
นิดๆต่างกันนิดๆไม่ถึงกับเหมือนเลย
แต่ว่าก็ถือว่าโดยสรุปเลยสำหรับใครที่กำลังมองหาไม้ตีสบายสำหรับผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงมือใหม่อาจจะแนะนำเป็นต
ตัวนี้เลัย
วนี้เลยนะคะ สีชมพู
Axforce 30 Lite
Axforce 30 Lite แต่ถ้าใครที่เป็นผู้ชายอาจจะเพิ่งเข้าวงการมาแต่คิดว่าผู้ชายอ่ะมีแรงอยู่แล้วนะคะ weight training มาแบบว่าตัว Axforce 30 X Strong ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในงบประมาณราคาไม่เกิน 3,000 คือ 2,000 กลางๆ แล้วก็ได้ความนุ่มและแรงดีด
ใช่
ที่ค่อนข้างแบบทำได้ดีเลยนะคะ
ดี
ถ้าใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าเราควรจะเลือกไม้สายบุกแบบไหนดี หรือมีตัวเลือกอื่นๆอีกหรือเปล่านะคะ จริงๆแหวนกับพี่เปอร์เคยรีวิวรวมมาหลายตัวและ
เกือบทุกรุ่นละ Axforce ใช่
งบประมาณ 2,000 3,000 นะคะ ก็สามารถเข้าไปติดตามเข้าไปดูกันได้นะคะ ถ้าคลิปไหนที่ชอบก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ตอนนี้เรามี VIP Member นะคะ เป็นคลิปที่เราทำพิเศษขึ้นมานะคะสำหรับชาว VIP ถ้าใครอยากเลี้ยงขนมเลี้ยงกาแฟสาวๆรวมถึงข้าวขาหมูพี่เปอร์นะคะ ก็สมัคร member กับ JONGNOW ได้เช่นกันนะคะ แต่ถ้าสุดท้ายเลยไม่รู้แหละว่าจะเลือกไงคลิปก็ดูมาหมดแล้วยังเลือกไม่ถูกนะคะ ก็ add ไลน์มาคุยกับพวกเราได้นะคะ ที่ไลน์ @jongnow ค่ะ
และสนามแบดที่พวกเรามารีวิวในวันนี้นะคะ ก็คือสนามแบด Silver Star 2 ซอยประชาชื่น 37 นะคะ เปิดบริการตั้งแต่ 10 โมงจนถึงเที่ยงคืน ถ้าใครที่อยากจะเข้ามาใช้บริการสนามแบดนัดเพื่อนมาตีที่นี่ก็ได้นะคะ เป็นพื้นยางมาตรฐาน มีที่จอดรถสะดวกสบายเลยทีเดียวค่ะ